หวานร้อยสำหรับแอฟคือปกติ <laughs> ถ้าจะทานก็คืออร่อย ทานแล้วต้อง enjoy ต้องอร่อยชอบ คือมีความสุขนะตอนที่ทานไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม
คือเราต้องหวานร้อยตลอด
อ่า
ชาไข่มุก
อันเนี้ยมันก็เป็นแบบ จะบอกว่าไงอ่ะ คือมันก็เป็นอะไรสนุกสนุกอะค่ะที่ที่พูดกัน คือแอฟก็ทำจริง ๆ ก็ขอหวานร้อยจริง ๆ แต่ก็ไม่ได้ทานเป็นประจำไม่ได้แบบไม่ได้ทานทุกวันหรืออะไรแบบนั้น คือ คือแอฟเห็นแล้วล่ะ บางคอมเมนต์ที่เขาซีเรียสเขาก็จะแบบเฮ้ยไม่ได้นะแบบนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีโอ้ยหวานร้อยกินไม่ได้อะไรเงี้ย คือก็ไม่ได้เสมอไปค่ะเขาถามเราว่าเราชอบแบบไหนเราก็ชอบแบบนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทานทุกวันอะไรแบบนั้นค่ะจริง
แม่มีตกใจ
ๆ หลัก ๆ ก็ยังเป็นคนรักสุขภาพอยู่ แล้วจริง ๆ ตอนนี้ก็แบบก็ก็แทบว่าลดจนเกือบจะเลิกเลยอะค่ะ แต่ว่าถามว่าถ้าอยากจะให้รางวัลตัวเองอะไรเงี้ยความสุขเล็กน้อยก็ทานไปเถอะ
มันเป็นการเติมหวานให้กับร่างกาย
ใช่ค่ะ เพราะว่าหาไม่ได้ที่ไหนก็หาตรงนี้แหละค่ะ
หาจากไหนไม่ได้ก็เป็นการเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดแทน
ใช่ก็ทำงานเยอะค่ะ ก็เห็นอะไรชอบก็ทำไปเถอะนิดๆหน่อยๆพอพอไม่ให้เสียสุขภาพแค่นั้นเอง
มีงงไหมคะแบบอ้าวทำไมคนหนึ่งมาแบบไปทางเรื่องสายสุขภาพอะไรอย่างนั้นแบบว่าไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้เลย
เออก็ก็เข้าใจค่ะก็เข้าใจค่ะคือเขาอาจจะคิดว่าเราแบบพูดด้วยความซีเรียสเนี่ยมันมันเป็นแค่แบบขำๆแล้วเราก็แบบเราก็โตขนาดนี้แล้วอะลูกก็มีเราก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างความสะใจในการหวานร้อยมันเป็นยังไงคะพี่แอฟ
ว่าก็ปกตินะหวานร้อยสำหรับแอฟคือปกติ
หลายคนจะแบบว่าเอ้ยแบบห้าสิบเจ็ดสิบห้ายี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแอฟอาจจะเป็นคนถ้าทานก็ทานไปเลยถ้าถ้าจะทานก็คืออร่อยทานแล้วต้อง enjoy ต้องอร่อยชอบคือมีความสุขนะตอนที่ทานไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มหรือไม่งั้นก็เฉยๆไปเลยแบบทานอาหารกองไปเลยแบบไม่ต้องเลือกมีอะไรก็ทานทานไปอะไรอย่างนั้นไปเลยดีกว่าแต่ถ้าให้เลือกเราก็จะเลือกแบบที่เราชอบแค่นั้นเอง
เต็มที่ไปเลย
ใช่ค่ะ
เอออย่างผู้จัดการปีใหม่นี้เขามีการควบคุมเราเรื่องอาหารด้วยไหมคะพี่แอฟ
อ๋อชานมไข่มุกนี่คือไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้แอฟก็ถึงบอกว่าลดจนเกือบจะก็แทบจะเลิกไปเลยอะค่ะต้องแบบมีโอกาสจริงๆถึงจะทานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแวบลูกทาน
ใช่เพราะว่าลูกจะไม่ให้ทาน
อ๋อ
ลูกจะไม่ให้ทาน
แสดงว่าทุกวันนี้คือชาชานมไข่มุกก็คือต้องไม่ให้น้องปีเห็นต่อหน้า
ก็รีบดูดให้หมดก่อนที่จะเจอลูก <laughs> แล้วก็ทำลายหลักฐานซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องน้องปีเขาเขาดุเรายังไงบ้างกับการทานชานมไข่มุกพี่แอฟ
ก็นี่แหละค่ะก็เพราะว่ามันสิ่งสิ่งที่เราสอนเขาอะไรทุกอย่างว่าเราต้องทานของแบบเพื่อสุขภาพอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เขาก็จะเรียนรู้เขาก็จะมากลับมาเตือนแม่อะไรอย่างเงี้ยเออแม่ก็จะว่าอ่านี่รางวัลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทานประจำ
เออก็มีข้อตกลงไหมคะต่อรองกันไหมคะแต่ละครั้งเวลาจะทานเงี้ยค่ะพี่แอฟ
อ๋อไม่ค่ะแอบก็แอบได้ก็แอบไปนะคะ <laughs> ง่ายกว่า
มีคนแอบงงว่าถ้าไม่ใช่พี่เปิ้ลผู้จัดการในการดูแลว่าแบบจะรู้ใจว่าหวานร้อยแบบคนอื่นก็จะแบบเอ้ยหวานน้อยหรือหวานร้อยนะคะ
ใช่ไม่ไม่น้อยก็อย่างที่บอกอะก็เอาก็เอาที่เราชอบไม่งั้นสำหรับแอฟนะคะไม่งั้นก็ไม่ทานค่ะก็ก็ดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะอย่างเงี้ยไม่ดื่มน้ำเย็น
เออโอเค
ขอบคุณค่ะแม่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ